หก เอส พี ครับ ตัวนี้ก็มาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ คุณลูกค้า อ่า เป็นยางเดิมสี่เส้นเลยนะครับ ยางเดิมสี่เส้นเลยนะครับ ลูกค้าเพิ่งเข้ามานะครับ อ่า สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่า เป็น สามหก เอส พี นะครับ ใครมองหาอยู่ก็เชิญนะครับ คันนี้สภาพตรวจเช็คให้แล้วนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีระบบปกตินะครับ คุณลูกค้า ครับ ก็เดี๋ยวจะอ่าเพิ่งเข้ามานะครับ <laughs> ลูกค้าซื้อก็จะแถมหน้ากากให้นะครับ แถมท่อไอเสียให้นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอ่ากรองอากาศสายพานพัดลมนะครับ อ่าลูกหมากครับ ดูจุดรั่วซึมให้นะครับ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับเอ้ย โอทีนะครับสามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คุณลูกค้าแหมแพงแพงกว่าเดิมเยอะเลย เดี๋ยวลูกค้าไม่มีลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สนใจก็ทักเข้ามานะครับ คูโบต้า สามสิบหก แรงรุ่นหลังคาเหลี่ยมนะครับอ่าลูกค้าก็จะรู้จักกันในนามรุ่นหลังคาเหลี่ยมครับ คือ สามสิบหก เอส พี นะครับ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สนใจก็ถามเข้ามาครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม นะครับ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับ